สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน นี่ครับ ลุงบอยเข้ามา พาเข้ามาในเมืองอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ได้ของ
อีกเดือนหนึ่งเห็นฟูไปเลย
เข้ามาในเมืองป้าลุงเอ้ย ซื้อเครื่องซื้อของเตรียมงานนี่แหละป้าลุงเอ้ย เตรียมในงาน ผลไม้ป้าลุงเอ้ย
น่าสิถ่ายรูป
ลุงซื้อหมากไม้ป้าลุงเอ้ย
อาหารเยอะป้าลุง
แม่น มากับน้องมิตร ไอ้ลุง แล้วก็บ่าวหมี แล้วก็น้องแคนป้าลุงเอ้ย พากันมาห้าคนมื้อนี้ พากันมาห้าคนมื้อนี้ ก็มาซื้อเครื่องซื้อของเตรียมงานมื้ออื่นป้าลุงเอ้ย
แม่น
โต หมากม่วง หมากเกี้ยง จักสิได้หยังแน่ป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันป้าลุง ว่าสิได้หยัง
สองจ้ะ
เบิ่งถ้าชมนำกัน
จ้า เอาเบิดบ่
เอารู้จักกับข่อยที่
2 โล 7 สามแล้วเอาเบิดบ่ 3 โลเลย
2 โล
เอาสาม
เอา 2 โล สั่ง 2 โลสิได้ฮอด 3 โลแหม โต
อะโวคาโดจ้า
อะโวคาโดอีหยัง คืออีหยัง เฮาเลยบ่เคยฮู้ บ่เคยได้กิน
เคยกินตัวนี้
เคยกินแต่นี่ หมากม่วงบ้านเฮา องุ่น ลำไยก็มี มีทุกอย่าง
นี่สวยๆ เลยค่ะนี่ ของเก่าขึ้น
<laughs>
สวยนะคะนั่นน่ะ
เอาตัวสวยๆนะ ไม่ใช่เอาตัวเน่าๆ นะ
ต่อให้สิเน่าก็แซ่บจ้ะ ลูก ถ้ากะมา บ่ต้องย่านมันเอา
หาถุงใหญ่ใส่เพิ่นเด้อ
ใส่แล้ว
องุ่น
บ่เสียน้ำยาเข้าไปแล้ว
เด้ มาให้แล้วนี่
โอ้ย ก็เมื่อเรียนกูใจ
จะถามหาเธอเลย บอกเธอเข้าห้องน้ำ เธอก็เมือแล้ว เธอท้องว่า ยังบ่ฮอดจ้ะ หากะได้ 8
โล
หากะได้ 8
8 กรัม
เออ ให้ได้ 2 โลไปเลย
โลหนึ่งบ่
ไปเลย น่ะ น่ะ เดี๋ยวจะตบ
โล 3 กรัม
นี่รวมกันไว้สวยเลยบอก
สิเป็นเท่าใดน้อ
อันนี้ 35
อันนี้ 3 โล
140,000 140,000 พอดี 180,000 ไอ้
180,000 เบิด 400 กว่าบาท 500 เอาไว้ 500 กว่าบาท ป๊าดโธ่ อื้อหือ มาพี้ลุง สิหิ้วนำ มาพี้ ต้นหมากไม้
ได้เงิน 350 ให้อ้าย 180,000 ตอนที่ 70
ได้ผลไม้พี่น้องเอ้ย เข้ามาร้านนี้
170,000 เออ เหลือ 100,000
นำกันไปลงเลย มื้อเช้านี้มาบ่ทันลุง ลุงมาก่อนมื้อเช้านี้
ยังเพิ่มเติมว่าลำไยก็ได้
มาบ่ทันลุง ลุงบอยเพิ่นมา จักดิ ไปนำลุงบ่
มันเดินเข้าไป
เอา
เมียนคือแต่เฮิงแล้ว
เอา น้ำหวาน
แซ่บ หนูก็แซ่บ
ตลาดเพิ่นเว้ย เข้ามาเลาะตลาดมา ไอ้แคนได้หยังแน่ไอ้แคน หึ
ทางน้ำ
ซื้อน้ำหวานบ่ลุง
ฮะ
ซื้อน้ำหวานป้าลุงเอ้ย ลุงบ่มีเพิ่นซื้อน้ำหวาน
รถคือบ่เมือรถ
เอ๊ะ อันนี้ 30
ก็เลาะไปนำกันป้าลุง ปลาดุก ปลาค่อ ปลาซ่อน ปลาดุก ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่หั้นนะ ข้างนะ ปลาค่อใหญ่หวา เด้ ปลาซ่อนใหญ่
ตามหา ขายในมัน
ตามไผเฮานี่หายากแล้ว ได้ปลานิลจักโตหน่อยลูก
แกงพอดี
ปลาโธ่ <laughs> คือของหนักอีกแล้ว
โอ้ย บ่เข้าเลย
มาเลาะตลาดป้าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องมิตรก็ขอลาพักมาป้าลุงเอ้ย ลาพักเฮียนมาบัดนี้ มาซ่อยงานลุงหั้นแหละป้าลุงเอ้ย อาตาเพิ่นก็บ่ได้มาซ่อย เพิ่นมาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย อาตาเพิ่น บ่าวตาเพิ่นมาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย
ฮะ
34,000 ปลาเซบ่แม่นปลาหนอง
ปลาเซ โอ้ ทางลุงก็หิ้วหนักเติบป้าลุงเอ้ย
โอ้ย ปลาโลบ่แม่นมันกิน
ซื้อปลาเซ
3 โล
น้องมิตรก็ขอลาพักมาป้าลุงเอ้ย พักโรงเรียนมามื้อนี้ มื้ออื่นจั่งว่าสิได้พักอีกบ่จักป้าลุงเอ้ย เพราะว่าซ่อยงานลุงจน บางทีก็ซ่อยจนจบงานพู้นล่ะป้าลุงเอ้ย
เอาอีกโลนึง เอาตัวประมาณส่ำเจ้านี่
ซื้อปลาป้าลุงเอ้ย ลุงว่าสิเอาอีกโลนึงว่าซั่น
พอดีปิ้ง นี่ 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 จุ่มนี้ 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 เฮ้ย
อุ้ย โอ้โห
เอาไว้ ไว้ขายผู้อื่นนะ เอา คือจกออก จกออก คือลายพอจกออก จกออก
อันนี้มันแข็งเลย
ปลาเซ 2 โลซั่นป้าลุงเอ้ย
80 ทุกอย่างเลยนะ
หิ้ว ใครจะหิ้ว มันก็หนักกว่าแห้ง หนักคือกัน
ของซื้อแล้วแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวลุงจะพากันกลับแล้วบัดนี้ป้าลุงเอ้ย
นี่น้ำจิ้มมันก็มี
สิได้พากันกลับแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่าลุงกะ
ไม่ ใส่น้ำเจ้าน่ะ
มามื้อนี้น้องมิตรก็จะได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรด้วยป้าลุง